เจ้าของบ้านใจสู้ อันนี้พวกเรานะครับ พวกเราเจ้าของบ้าน
วิ่งออกนะ ออกนะครับ ออกได้ไหมได้ไหมข้างๆบ้านเลยเนี่ย แล้วไปครับ ลูกวาน เอ้ยใครมาตั้งป้อมอ่ะ แล้วเจ้าของบ้านยังไง เจ้าของบ้านยังไงอุ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ไฮไลท์การ Steal a Brainrot EP ที่ 3 จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ชอบช็อตไหนคอมเมนต์ด้วยนะ กำลังจะแบกครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องเอาตัวรอดไปก่อนก็แล้วกันจะได้หรือเปล่า จะมีคนตามไหมมีคนตามไหมตอนนี้พวกเราอยู่ในเซิร์ฟเอ้ยแล้วใครเงามาด้านหลังโอ้ เจ้าของบ้านมา โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องไปเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เข้าไปอีกหนึ่งทีอ่ะแล้วก็ขอ แบกเอ้ยเดี๋ยวผิดตัวเอาแบกเลยก็แล้วกันครับเอาแหละ มาดูกันครับว่าเจ้าของบ้านจะมาหรือเปล่า และเพื่อนเราอีกคนหนึ่งมาครับ แบกเป็นที่เรียบร้อย เหลือเวลาอยู่ 4 วินาที เจ้าของบ้านก็ใจสู้จริง ๆ เลยครับ ใจสู้จริง ๆ ก็ไปสิครับ เจ้าของบ้านใจสู้ อันนี้พวกเรานะครับ พวกเราเจ้าของบ้านหายตัวมาชัวร์โอ้เจ้าของบ้าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ้าของบ้านเอาใหม่เอาใหม่ให้พวกเราดึง พวกเราดึงไปก่อน พวกเราดึงไปก่อน และช่วยขัดช่วยขัดได้ไหมครับ ได้ไหมครับ และจะได้หรือเปล่าเจ้าตัวนี้ครับไอตัวดำๆตัวนี้ ทันไหมทันไหมทันทันเรียบร้อย แบกสิครับวัวไดบอลเอาเอาเอาโอ้เอาเอาเอาแล้วมีคนมาสลับร่างครับ โอ้ไม่เป็นไรเราจะสู้ต่อไป เราจะสู้ต่อไปวาร์ปเข้าไปแบกต่อ นี่ครับมีพวกเรามา standby ครับรอป้องกันครับ และก็แบกรอเลยครับเผื่อเจ้าเอ้าแล้วเจ้าของบ้านมาแล้วโอ้เจ้าของบ้านมันยิงอ่ะเจ้าของบ้านมันสู้เฮ้ยเจ้าของบ้านสู้อ้าวเราต้องเรียกพวกแล้วครับ เราต้องให้พวกเราเข้ามาช่วยโอ้จะเอามีดดาบไปฟันมันก็ มันสวนอย่างเร็วนี่มาแล้วครับหลวงพี่ DJR ครับมาสู้กันหน่อยครับ จะเป็นคนขัดให้ขัดกันไปขัดกันมาครับใครจะแพ้ใครจะชนะ ผมก็ไม่รู้แล้วครับ ตอนนี้โอ้ยมันมีพวกมันมาอีกคนนึงหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับมากดแช่แข็งใส่เราครับเอาครับแล้วเราก็แบกต่อเอาพวกมันมาอีกคนนึงโอ้พวกมันหวดเราอีกแล้วมันไม่ยอมครับมันมา2คน แต่ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟกัน6คน เราจะได้หรือเปล่า ผมแบกต่อไอ้เสื้อเขียวครับไอ้เสื้อเขียว เจ้าของบ้านเสื้อเขียวเอาลากหลวงพี่ไปหลวงพี่ก็โดนเหมือนกันว่าเอาว่าเอาว่าเอาละเวลาจะหมดแล้วครับ เราก็ยกต่อเงี้ยยกต่อ เตรียมตัวประตูเปิดไปครับไปครับไปครับ ได้ช้างไป2ตัวเอาวะช้างไป2ตัวด้วยสำหรับพวกเราครับจะได้กี่ตัว และผมจะรอดหรือเปล่าโอ้ไม่รอดครับโอ้เจ้าของบ้านมันตามมาติดๆเลยนะครับ แต่ผมก็จะไม่ยอมไม่ยอมครับ ผมจะขึ้นไปแบกต่อโอ้ น่าเสียดายจริงๆเลยครับ โอ้ แต่ไม่เป็นไรครับ พวกเราก็ยังได้ช้างปลอบใจไปลุ้นกันครับว่าจะเข้าบ้านทันหรือเปล่า จะเข้าบ้านทันไหมครับ นี่ลากไปสิไอ้เสื้อเขียวไม่ต้องตามมา นี่ครับได้ช้างปลอบใจไป1ตัว เป้าหมายของพวกเราคือบ้านหลังนี้แล้วพวกของเรานะครับ ได้แบกวัวที่ชั้น3ไปเป็นที่เรียบร้อย และผมก็มาเอาชั้น2ก็แล้วกันเจ้าของบ้านโดนลากเฮ้ยเจ้าของบ้านไม่รอดแน่ๆเอาตัวไหนดีงั้นก็เอาเป็นเสือติดสถานะครับ2สถานะเลยโอ้แต่เวลาเหลือตั้ง70วิเนี่ย3 2 1 0ไปครับและมีคนขโมยบ้านเราโอ้มีคนขโมยยีราฟบ้านเราและพวกเรานะครับจะไปช่วยกันทันหรือเปล่าเอ้ยยังไงครับผมก็ต้องหลบตรงนี้ถ้าเขาขโมยได้ครับก็ต้องแลกกันซะหน่อยเอาว่ะเอ้ยยังไงแต่บ้านผมมันยังไม่เปิดอ๋อเขาเข้าไปแบกครับแต่พวกเราอยู่หน้าบ้านเต็มเลยและก็ไม่เป็นไรครับได้มาแบบฟรีๆโดยไม่เสียอะไรเลยแล้วนี่ก็คือเป้าหมายใหม่ของเราบ้านได้ถูกเปิดแล้วเอาว่าเจ้าของบ้านโดนดึงยังไงจะรอดหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่รู้สึกว่าไม่ใช่เจ้าของบ้านครับเอาเอ้ยแล้วใครวิ่งตามมาวิ่งตามมาโอ้ยเขาฟาดเราอะแต่เราไม่ยอมเราต้องเอาต่อครับไม่ครับเอ้ามีคนแบกฉลามชมพูไปเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยไม่ได้ต้องเอาคืนมาเอาคืนมาอันนี้ต้องเป็นของข้าเว้ยอันนี้ต้องเป็นของข้าเอ้ยมันก็ไม่ยอมเหมือนกันอันนี้เจ้าของบ้านใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับหรือว่าจะเป็นคนนอกผมก็ไม่แน่ใจครับไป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 ไปไปไปโอ้ยโอ้ยแล้วสุดท้ายออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อย น่าเสียดายจริงๆ
แบกเลยต้องแบกถ้าเราไม่แบกมันจะแบกเรานะ
ป้าเอ๋
Tralalita tralala.
แบกไว้แบกไว้คู่เลยนะครับมาดูครับว่าจะได้หรือเปล่าฮะ ไปแล้วจ้าบ้านข้าพเจ้าอยู่นี่อยู่นี่เอาออกไม่ทัน โอ้โห หลุดมาแล้วครับใครวะเนี่ย เจ้าของบ้านหลุดว่ะต้องเข้าไปแบกใหม่ครับเจ้าของบ้านหลุด
Tralalelo tralala.
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว วิ่งออกนะออกนะครับออกได้ไหมได้ไหมข้างๆบ้านเลยเนี่ย และอีกคนนึงเป็นไงได้ไม่ได้ไปไปไปเฟส สวยงามยังมีอีกตัวหนึ่งเปล่ายังมีอีกตัวหนึ่งเปล่าหรือว่าหมดแล้ว โอ้โหหมดแล้วใส่ตู้ไปหมดแล้วโอเคสำเร็จนะครับปรบมือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนะครับ Secret สไปเดอร์แมนจะได้ไม่ได้
Sammini Spiderini.
ผมเปิดบ้านทิ้งเลยนะ ผมเปิดบ้านเอ้ยผมเปิดบ้านทิ้งเลยนะ กระทืบให้หน่อยเด็กๆกระทืบให้หน่อยคนขโมยบ้านข้างๆบ้านพี่อ่ะมันเอาออกก้าพี่มาแล้ว3 2 1 0ไปครับได้หรือเปล่าเจ้าของบ้านจะกลับมาทันอู้เจ้าของบ้านอยู่นู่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 นอู้เจ้าของบ้านกลับไม่ทันแน่ๆเลยแล้วไปครับลูกวานเอ้ยใครมาตั้งป้อมอ่ะฮัลโหล
แอดก่อนใจเจ็บแอดไป
ใครมาตั้งป้อม เรียบร้อยได้แล้วครับเดี๋ยวสไปเดอร์ไว้ข้างบน
โซมันมาขัดผม
ทุกคนห้ามขัดพวกเดียวกันนะครับโอเคไหม ไปแล้วจ้ะ
ไปนอนบ่ะ
ไปแล้วจ้ะ เอ้ยไม่ทันเธอเอ้ยได้แบบง่ายๆเลยอะแมงมุมเลยนะ ยกแล้วนะแมงมุมแล้วนะ
บล็อกมันเลยมันขโมยของ
Sammini Spiderini.
โอ้โหเหลือ2วิสุดท้ายอีก โอ้โหเจ้าของบ้านหลุดเลย ไม่ต้องปิดบ้านนะกดเข้ามาแบกเลยชั้นล่างเดียวเลยป่ะแบกเลย ตัวไหนก็ได้
Crabbo Limonetta.
มา ตัวอะไรวะเนี่ย ถือแก้วน้ำครับตัวถือแก้วน้ำเฮ้ยมันสู้เว้ยสู้มันสู้ครับปุยเมฆจะ ไหวหรือเปล่าครับเอาครับวิ่งออกสิครับจังหวะนี้วิ่งออกสิครับวิ่งออกสิครับเอาละครับปุยเมฆกำลังสู้อยู่แล้วเจ้าของบ้านยังไงเจ้าของบ้านยังไงอุ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ โดนอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ครับผมมึนมากครับตอนนี้นะครับแล้วก็เข้าบ้านได้สำเร็จนะครับและยังมีต่อยังมีต่อช็อต2ช็อต2ครับช็อต2ไปครับยกต่อเนื่องครับช็อต2ช็อต2ไปดิอุ้ยเจ้าของบ้านปิดบ้านทันเข้ามายกต่อเลยเข้ามายกต่อเลยทุกคน
Bombardiro crocodilo. Coco Fanto Elefante.
มีคนนอกเข้ามาคนหนึ่งปิดบ้านด้วยมีคนนอกเข้ามาคนหนึ่งนะครับ อย่าลืมปิดบ้านอุ้ย เขาออกก่อนว่ะเข้าแบก เอาครับ แบกเข้านั่นแหละสวยเกมเข้าเร็วมากและปุยเมฆครับกำลังดึงเจ้าของบ้านครับดึงเจ้าของบ้านเข้าแบกเข้าแบก โปด่วนด่วน ด่วนด่วนเอ้ย
La Straleritas.
พี่ได้ไอ้นี่ว่ะ เฮ้ยมันจะเอาตัวนี้มันจะเอาตัวนี้นะครับ
La Stralaleritas. La Straleritas.
พี่ซื้อเองซื้อเอง ไปเลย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 แบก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  แบกแบกสวยแบกนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องปิดบ้านนะไม่ต้องปิดบ้านนะครับเราจะเปิดบ้านไว้เงี้ยอุ้ยและเราแบกนะครับ
ผมขอได้ไหมเย
อย่าตีนะอย่าเพิ่งนะตอนนี้เราได้มา2ตัวนะครับ MP ดอ R โอเคนะนี่มาจ้ามาจ้าเข้าบ้านพวกเราหมดเลยนะอันนี้คือพวกเราหมดเลยนะครับพวกเราหมดเลยเอาเข้าผิดบ้านนะครับนี่นัดนะครับแล้วก็เกมโอเคนะครับ
อยากได้อ่ะ